ตรงนี้ตรงนี้ป่ะพี่ยา
เราจะสอนกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมพี่เอก
ก็เอาที่พี่ญาสะดวกแล้วก็เพื่อพี่ญาไม่ว่างอันนี้ถึงว่าถ้าเราไม่สอนทุกเสาร์อาทิตย์
อ่า อ่า ใช่ อ่า
เราก็ไปติดตามดูในช่องพี่ญาคนรุม
ใช่แล้วก็ช่องพี่เอก
อ่าแล้วก็มีเนี่ยทั้งเออแดก Channel
สะเอะแดกรวยเราก็ทำไปพี่เอกแจกเลย
ครับ อันนี้ก็คือผมก็เป็นอาชีพเก่าที่ผมทำมาก่อนหน้าที่มาเป็นยูทูบเบอร์
ใช่
ครับ
อืม
เอ่ออันนี้ก็เป็นน้ำต้มนะครับขั้นตอนหม้อกาแฟก็ใช้หม้อื
ใช่ อ มอืม
อ่าจะสามสมมติบางคนก็ใช้แค่สองเขาเรียกว่าสองหม้อ
อืม แต่เราใช้สาม
ผมใช้สามเพราะว่าผมมีสามอย่างก็จะมีชาเขียวชาไทยกาแฟ
อ่า เฮ้ยสอนทีละอย่างดิวันนี้ก็เอาชากาแฟก่อน
ก็ ไม่เป็นไรง่ายๆพี่ยาไม่ยาก
ไม่เอาเอากาแฟก่อน
มันง่ายเกิน
เออมันไม่เป็นไรหรอกนะ
แป๊บเดียวเองนะเสร็จเลยนะกาแฟเนี่ย
เอาเออไม่เป็นไร
อ่ะก็กาแฟก่อนถ้ากาแฟก่อนก็คือผงกาแฟนะครับก็
อืมเออ ใช่กาแฟก่อน
ของผมนะจะใช้เป็นผงกาแฟที่คั่ว
ยี่ห้ออะไร
อันนี้เป็นเขาเรียกว่ากาแฟท่าม่วง
อืม
ก็คือไม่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 ได้ไม่ได้มียี่ห้ออะไรแต่ว่าเป็นหาเราหาหัวกาแฟที่ดีที่สุด
เอามาขายเอามาขาย
อ่า
ที่โรงงานเรา
อันเนี้ย
พี่เอกขายพี่ย้ายกำไรพี่เอก
คือหอมมาก เฮ้ยอันนี้ผมไม่อยากจะอันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวผมให้พี่ยาดมก่อนกาแฟเราเลือก
อืมหอมมากเลย
เลือกเลือกว่าวัตถุดิบที่
อืม
ดี
อืม
กาแฟอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่หัวกาแฟ
ใช่
โบราณเนี่ยถ้าอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่หัวกาแฟครับว่าลงลงนะคั่วอร่อยแค่ไหน
อืม เอาไป อืมอืมไป
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาแหล่งวัตถุดิบนะครับ
ฮะ
ส่วน
ก็มาซื้อได้อีกเลยที่โรงงานเราพี่เอกเป็นคนมาขายเองอันเนี้ยกาแฟนะพี่ย้ายพี่เอกนะ
อ่ะ ชานะครับชาผมใช้วิธีการผสมสองตัวนะครับ
เออให้พี่เอกขาย อืม
เราจะใช้อะไรผสมกันอะไรก็ได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแต่ผมใช้ตัวนี้มังกร
อืม อืม อ่า
มังกรช่วยเรื่องสี
อ่า
สีสวย
อ่า
อันนี้ก็ความหอม
อันนี้ชาอะไรวะ
ชาตามือ
ชาตามือ
เป็นชาแดงนะชาต้มอ่ะ
อืมเอามา
แล้วถ้ามันจะมียี่ห้อนึงสุนัขตำรวจอะไรนะหมานะก็ผสมกันได้
อ่า เนี่ยเลยเอาตัวนี้เลยพี่เอกเอาตัวนี้เลย
อ่าหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็
อ่าเอาตัวนี้เลย ถ้าใครใครมาไม่ใครอยากมาซื้อวัตถุดิบที่โรงงานพี่ยาก็มาซื้อได้เลย
ก็ให้พี่ยาจัดการเลย
เออมา
ชาเขียวก็ตามมือนะครับ
อืม
นมนะครับนมข้น
คาร์เนชั่น
ผมใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์ใช้ยี่ห้อนี้กันนะเนี่ย
นี่อะไร อืมมาไป
ผมใช้ยี่ห้อนี้ไม่ว่าจะเป็นนมสด
เอาเลย
นมอะไรใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่า
อืม
วัตถุดิบก็สำคัญกับรสชาติเหมือนกันนะครับ
เอาเลยสิเอาเลยสิ
อ่าแล้วครีมเทียมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครีมเทียม
อันดับขั้นตอนแรกเลยก็คือเราเอาผงกาแฟนะครับมาตี
ผงผงกาแฟอันนี้นะ
ตีความร้อน อ่ามาตีความร้อนก่อน
กาแฟท่าม่วง
อ่าสมมุตินะครับอ่าเราจะเราจะเราจะทำการขายเนี่ยเราต้องการใส่ไปครั้งแรกผมใส่ไปก่อนห้าช้อน
อืม ห้าช้อนเลยเหรอ
อ่าครับก็สมมติห้าช้อน
กี่แก้ววะเนี่ย
เราไม่จำเป็นต้องนับครับพี่ยาตัวกาแฟโบราณเราใช้วิธีการดูจากสีน้ำเอา
อืม อืม
อ่าสมมติผมใส่ไปห้าช้อนนะครับ
ห้าช้อน กาแฟท่าม่วงห้าช้อน
อ่าเราจะใส่กี่ช้อนก็ได้เดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราเองนะครับเวลาทำไปนะครับนี่เราก็
อ่า ห้าช้อน
เอาตัวนี้มาตีก่อน
อืมมาพี่ยาตีให้
ตีกับน้ำร้อน อ่าตีให้มัน
ตี
ทำไมต้องตีครับทำไมต้องตีเพราะว่าจะช่วยให้ตัวกาแฟมันออกเร็ว
อืม
สมัยโบราณใช้ไงใช้วิธีการกรอง
อืม อืม
กรองสองอันกรองไปกรองมากรองไปกรองมาระหว่างถุงกาแฟเพื่อให้ตัวนี้มันออกมา
อืม ละลายแล้วละลายแล้ว
แต่อันนี้เขาเรียกว่าวิธีเร่งรัดก็คือตีเลยให้แตกก่อน
อ่ะละลายแล้วเอาเลยเอาเลย
อ่า เมื่อตีไส้อ่อนเราก็มาใส่นะ
เอาไปเทเท
ใส่ไปที่ตัวตัวนี้อ่าตัวหม้อหม้อที่หนึ่ง
อืมเทไปเลย
นะครับ สำคัญที่สุดคือการดูวิธีการชงกาแฟให้ดูสีน้ำน้ำต้องเข้มต้องดำอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่สีน้ำเห็นไหมครับ
อืม อืมโหเข้มดำ
เห็นไหมครับดูสีครับ ต้องเข้มต้องดำ
อืม
ยิ่งเข้มยิ่งดำ
อืม
ความเข้มข้นของหัวกาแฟก็จะอร่อย
อืม
นะครับตัวนี้ครับ
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จ
อ่ะ ตัวหัวกาแฟตัวเนี้ยสามารถทำได้สองเมนูคือโอเลี้ยง
อืม อ๋อ
โอเลี้ยงคือแค่ใส่แค่น้ำตาล
อ๋อ
อ่ะกาแฟก็ใส่นมเข้าไป
อ่า
มันแค่นี้แค่นี้คือโบราณนะแต่ผมให้ดูโอเลี้ยงก่อน
อืมอืม ใส่น้ำเท่าไหร่ล่ะพี่เอกยังไม่บอกเลยเมื่อกี้อะ
น้ำเนี่ยก็คือตอนนี้เรามันว่าไปแค่ช้อนเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พี่เอกพี่เอกใส่น้ำเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่จำเป็นอันนี้ไม่จำเป็นพี่ยาอันแรกหนึ่งกระบวย หนึ่งกระบวยใส่เข้าไปหนึ่งกระบวยใช่ไหมแล้วก็เติมไปหนึ่งกระบวย
อ๋อ
พี่ยา
อ่า
เติมไปหนึ่งกระบวย
เติมไปอีกกระบวยหนึ่ง
ห้าช้อนเมื่อกี้เนี่ยเติมไปหนึ่งกระบวยเท่ากับใช้น้ำเพียงแค่สองกระบวยเท่านั้น
อ่าอ่า อืมอืม
แล้วก็เราจะตั้งรอสักพักก็ได้นะให้มันเคี่ยวไปให้มันเคี่ยวไปเงี้ยแต่ผมไม่ต้องรอเพราะมันดำอยู่แล้ว
อ่า อ่า อืม
นะแล้วก็เมนูแรกที่เราทำคือโอเลี้ยง
โอเลี้ยงก่อน
โอเลี้ยงคือไม่ต้องใส่นมนะครับโอเลี้ยงก็คือกาแฟไม่ใส่นม
อ่า อืม
สูตรของผมแก้วนี้กี่ออนซ์ครับเนี่ย
สิบหกออน
อันนี้สิบหกออนซ์ผมใช้แค่ประมาณสักผมเอาสี่ช้อนแล้วกันเพราะว่าถ้ายี่สิบสองออนซ์ผมใช้อยู่ที่ห้าช้อน
อืม อืม
น้ำตาลห้าช้อนนะ
อืม
อ่า
ห้าช้อน
อันนี้แค่ใช้แค่สี่พี่ยาเพราะว่าน้ำนี้สิบหกออนซ์เอง
สี่สี่ช้อน
ผมแค่สี่พอเพราะว่าเราอยู่ดูที่แก้ว
อืม
ถ้าแก้วยี่สิบสองออนซ์ผมใส่อยู่ที่ห้าช้อน
เอาเอาสิบหกออนตลอดเลย
อ่าอันนี้
สอนสอนไปเลยสิบหกออนตลอดเลย
อ่า ถ้าเราสิบหกออนซ์ผมก็ใส่ที่น้ำตาลทรายสี่ช้อน
อืม อืมใส่ไปแล้ว
สี่ช้อนเนี่ย สี่ช้อนเนี่ยจะวัดจะอะไรก็เอาเหอะมันไม่ต่างกันมากมายครับเพื่อความนี่แล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไปครึ่งแก้วของตัวเนี้ย
สี่ช้อน ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้วครึ่งแก้วของตัวที่เราแก้วชงอ่ะ
อืมทำไมพี่เอกไม่วัดเป็นเป็น เอ็ม แอล อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง เอ็ม แอล พี่ยาตัวนี้ไม่มีอะไรสมมติว่าแก้วตัวนี้อ่ะดูง่ายๆไหมแก้วเนี้ย
อ่า
แก้วเราจะเป็นไซส์คล้ายๆกันสมมติว่าแก้วนี้อ่ะ
เอาเทให้เขาดูเห็นเห็นเลยไป
อ่ะเนี่ยก็คือเต็มแก้วไปเลยเนี่ย
แก้วกาแฟน่ะเออ
อ่ะเนี่ย ก็เต็มแก้วไปเลยครับแก้วที่จะชงกาแฟร้อนเนี่ยอ่ะ
โอ้นี่โอเลี้ยงนะ
โอเลี้ยงครับก็แค่น้ำตาลกับกาแฟแค่นี้เสร็จแล้ว
อืมไปเอาน้ำแข็งมารอเลยไหม
ก็ตี อ่าตามน้ำตาลของแข็งมาเลยครับ
มันจะมันจะไม่จืดเหรอใส่น้ำแข็ง
ก็ตีให้แตก ไม่จืด
เดี๋ยวเหมือนลำไยอีกหรอก
ไม่จืด
เดี๋ยวก็มีลาม่าเหมือนลำไยอีกหรอก
อ้าวไม่จืดพี่ยาเชื่อผม
ขอน้ำแข็งหน่อย
แข็งหน่อย
ขอน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
ตีน้ำตาลให้ละลาย
โอ้ยเอาไม้เต็ม
น้ำตาลใช้น้ำตาลทรายขาวครับ เอามาของสามแก้วมาเลยตีน้ำตาลทรายสำคัญบ่อยอย่างที่บอกโอเลี้ยงอร่อยไม่อร่อยที่หัวกาแฟ
อืม อ๋อ
ที่หัวกาแฟพี่ยา
อืม เอาหกแล้ว
เอาขอน้ำแข็งน้ำเต็มครับพี่
เอาน้ำแข็งให้เต็ม
ขอน้ำแข็งน้ำเต็มเพราะว่าเวลาใส่ไปมันจะมันจะมันจะนี่มา
มันจะละลาย
ใช่ครับมันจะยุบลงไปอีกแต่สมมติถ้าเราใส่ไปงี้อ่ะสมมติเราใส่ยุบไปเราสามารถเติมน้ำแข็งเพิ่มได้
เดี๋ยวลองชิม อืม
เพื่อให้ลูกค้าไอ้นี่ครับอันนี้ครับตีให้น้ำตาลละลายกันแค่นี้เสร็จแล้วโอเลี้ยง
แค่เนี้ย โอเลี้ยง เฮ้ยมาพี่ยาจะชิมก่อน
ถ้ามันน้ำแข็งมาน้อยไปก็เติมน้ำแข็งได้
พอดีเลย
สมมุติถ้าหวานเกินนะพี่ยาดูก่อนชิมก่อนเพราะแก้วเนี่ยที่ผมจะใช้แก้วยี่สิบสองออนซ์ไง
พอดีเลย พอดี
พอดีใช่ไหม
พี่ยาไม่หวานพอดี โอเลี้ยงสูตรเนี้ยง่ายมาก
นะแค่นั้นเองสำคัญที่หัวกาแฟ
อืมเอาไป อร่อยแล้วพี่เอก
อันนี้โอเลี้ยงนะเสร็จโอเลี้ยงเสร็จปุ๊บอันนี้กาแฟ
พอดีเป๊ะเลย
กาแฟทำยังไงก็คือหัวกาแฟเหมือนเดิมพี่ยา
เอามาเอามากาแฟ
อ่ะ
โอเลี้ยงผ่านแล้วโอเลี้ยงผ่านแล้วไป
อ่ะ
เราชิมกันเองด่ากันเอง <laughs> พี่เอก
อ่ะ
ต่อต่อไปเราจะไม่ติคนอื่นเราจะทำกันเองแล้วเราก็จะชมกันเอง
สูตรของผมนะสูตรผมง่ายๆนะครับก็คือ
<laughs>
แก้วเหมือนเดิมไซส์เดิมนะครับ
อร่อยอร่อยอร่อยอะอร่อยอะ
แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไป
อ่ะอย่างนี้นะ หายไปครับใส่ไปครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าใส่ไป
จะคูณไม่คูณแล้วแต่ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน
เออ
ยิ่งไม่ขี้เหนียวเครื่องก็ยิ่งอร่อย
ยิ่งอร่อย
อ่ะเสร็จปุ๊บได้แค่นี้ใช่ไหมครับ
เสร็จ อ่าอ่า
เอาน้ำโอเลี้ยงใส่
ใส่ไปเท่าไหร่
ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้ว
อ่าครึ่งแก้วนะครับเนี่ย
ดูเด็ดูเด็ อ่าใส่ไปเลย พอ
อ่า
ชงชงชง
ตี ตีให้ตัวนี้มันละลายให้ครีมเทียมละลายให้น้ำตาลละลาย
อ่ะกาแฟเนี่ยนะ
ใช่ครับนมนะครับ
นมเท่าไหร่
ถ้าจริงแล้วผมจะเป็นคนที่ชอบวักแต่อันนี้เดี๋ยวเราตวงให้ดูว่าจะดูว่าว่าแก้วแก้วตวงประมาณแค่ไหนเดี๋ยวผมกะให้ดูก่อน
ใส่ตวงมาใส่ตวงใส่
ผมมันเป็นคนใช้ความสามารถแล้วไงมันใช้วักเอาไง
อืม
โอ้ยไม่ถนัดแก้วนี้
แก้วนี้เท่าไหร่
มันก็มันจะมีแก้วออนใช่ไหมครับที่เป็นแก้วแก้วตวงอ่ะ
ประมาณ เทใส่นี่ไม่ดีเลย
ไม่ใช่อันนี้คือแก้วออนใช่ไหมครับ
เทใส่ เออ
เราใส่มาถ้าเราใช้แก้วที่หกออนนะใส่มาแค่นี้พอ
ห้าสิบมล พี่ยาว่า
นมมานะ
เออใส่มาห้าสิบมล
ประมาณห้าสิบนะ
อ่าห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ถึงไหม
ถึงดิ
เพราะแก้วตวงเราไม่มีไม่มีขีดนะ
เออนั่นแหละห้าสิบมล
อ่า
นั่นแหละมันติดแก้วไปหน่อยนึง
อืม
ก็คือนมห้าสิบมลต้องบอกเขานะเดี๋ยวเขาก็ถามอีกเออ
อ่า ใช่ นมก็คือถ้ากินแก้วตัวมันจะมีมีขนาดใช่ไหมแต่อันเนี้ยไอ้แก้วตัวเนี้ยไม่มีขนาด
ห้าสิบมล
อ่าแล้วเราก็มามาใส่ที่เป็นกาแฟนี้
พี่ยาจะใส่นั่นมันจะง่ายเออเดี๋ยวนมมันหายไป
อ๋อใส่นี้อ่าโอเคอ่ะ อ่า เนี่ยแค่นั้นนะครับ
เอา อันนี้คือกาแฟอะไร
ใส่กาแฟโบราณ แล้วก็นมจืด
อ่ะ
ก็คือใช้นมจืดตัวนี้นะครับ
ใส่นมเมื่อไหร่ใส่นมเมื่อไหร่
ไอ้นมจืดก็เมื่อกี้พี่ยาใส่ห้าสิบก็ใส่ห้าสิบเหมือนกัน
ห้าสิบห้าสิบมลใส่ไป
อ่าใส่ไป
ใส่ไปดิ
ใส่ไปนี้เลยนะ
นี่ใส่ไปห้าสิบใส่ไปเลย
อ่ะ ถ้าผมกล้าเอานะแต่ทุกคนไปกล้าเอาเองนะประมาณนี้อ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่ะ
พอ
ผมว่าจริงๆผมทำจนไม่เคยตวง
เนี่ยแหละ คือนมห้าสิบมลนมข้นห้าสิบมลนมจืดห้าสิบมล
ใช้ อ่า อ่า
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน อ่าไอเนี่ยคอฟฟี่เมทหนึ่งช้อน
หนึ่ง แค่นั้นเองครับ
กาแฟก็คือครึ่งถ้วยเออครึ่งแก้วครึ่งแก้วนี้นะ
ครึ่งแก้ว
เฮ้ยไม่ได้ยากเอาน้ำแข็งมาลองกาแฟเย็น
ไม่ได้ยาก
กาแฟเย็นกาแฟโบราณนะเนี่ยสูตรโบราณเอามา
ใช่ครับ
ไปลองที่ลองนี้ คือโคตรง่ายอ่ะแล้วมันจะอร่อยไหมล่ะ
เพิ่มด้วยความเพิ่มด้วยความสวยโดยราดนมข้างบน
ฮะ ราดนมนิดหน่อยนิดหน่อย
เขาเรียกว่าไม่ห่วงเครื่องก็ยิ่งขายดีเพิ่มเข้มความมัน
ใช่ เอาไป เอามาลองกินดูดิ จะอร่อยไหม อันนี้สำหรับคนชอบหวานไหม
ก็เมื่อกี้พี่ยากะอันนี้ผมว่าน่าจะต้องเบาหวานนิดนิดหนึ่งเมื่อกี้มันน่าจะมันมันเยอะไป
หวาน
ใช่ครับผมบอกไง
อืมหวานมัน
มันจะต้อง อ่ามันจะหวานมันตรงนี้ว่า
หวานมันรสชาติเข้มข้น
ผมว่าถ้ายี่สิบสอง
เฮ้ยพอดี
พอดีเหรอ ถ้าแก้วสอง
คือคนชอบหวานมันเข้มข้นแต่ถ้าคนไหนไม่หวานเราก็ใส่แค่ยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ฮะ อ่าแต่ผมว่าถ้าแก้วยี่สิบสองมันจะเป๊ะเลย
ไม่ไม่ พี่ยาว่านะถ้าสมมติว่าใครที่กินไม่หวานให้ใส่นมข้นแค่
ครึ่งแก้ว
อ่ายี่สิบห้ามิลลิลิตร
อ่ามันจะมีแก้วที่ว่ามีตัวตัวตัววัดอะครับตัวขีดอะ
อืม ยี่สิบห้ามิลลิลิตรแต่ถ้าใครชอบรสชาตินี้ก็คือห้าสิบมิลลิลิตร
อ่า
แล้วนมสดห้าสิบมิลลิลิตร
มันเป็นเมนูง่าย
แล้วก็กาแฟ ครึ่งแก้ว
ๆอือฮะ
อันนี้หนึ่งช้อนน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนกาแฟเมทหนึ่งช้อนพอดีเป๊ะเลยเนี่ยเป๊ะเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์
ตี ใช่ ตีเลย เพราะสำคัญไม่สำคัญมันอยู่ที่เอ่อหัวกาแฟ
อันนี้สำหรับคนกินเข้มข้น
เข้มข้น
แต่ถ้าคนไหนบอกว่าฉันไม่ชอบหวานใส่นมไปแค่ยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ครับ
ง่าย
มันง่ายๆครับนี้มีแค่นี้เนี่ยแล้วก็
เออ ง่ายง่าย